เดี๋ยวก่อนนะ ทีนี้เนี่ยผลตัดสินไม่ใช่ว่าเต้นตุ๊กตาแล้วจะได้ตัดสินนะอ่ะพี่เจมส์
เออเต้นกันหรือเปล่า
นี่ก็ต้องมาเล่นข้างหน้าอีกนิดนึงนะก็ถึงจะได้
เออ เต้นกับเจมส์
มาเต้นกับผมดีกว่า มาเต้นด้วยกันดีกว่าโอเคไหม
เออ
มาขอเปิดเพลงอีกนิดนึงนะครับ
เออ
โอเค music มาเลย
เต้นเลย
เต้นเร็ว
ครับครับ โอ้ย
นะฮะเดี๋ยวเรามอบของรางวัลนะเดี๋ยวให้เจมส์มอบของรางวัลให้น้องด้วยนะฮะ
ไหนๆ
อืม
ไหนๆคนนี้ก็เต้นแล้วนะเดี๋ยวจูบ
เออ
เอาสิ
ถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูปกับกล้องใหญ่ก่อนนะครับ ข้างหลังนะฮะเตรียมตัว โอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณ
สุดยอดจริงๆ
เชื่อว่าอะไรไม่อะไรก็
ครับ
ถ่ายรูปหมู่รวมเลยเดี๋ยวเชิญขยับเข้ามาข้างหน้าเลยครับ
มาเชิญครับ
เลยค่ะ
มาถ่ายรูป ถ่ายรูปหมู่ดีกว่า ข้างหน้าได้เลยครับข้างหน้าได้เลย
นะฮะเห็นไหมฮะว่าการเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นกันเองแบบนี้ ใช่ครับแล้วก็มีความสุขร่วมกันนะครับกับ AIS 3G 2100 อย่างที่บอกมันอยู่ด้วยกันเถอะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
นะฮะ ครับ
AIS นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะว่าลงแอปพลิเคชันที่จะสามารถติดตาม AIS ได้ 24 ชั่วโมง
ใช่เมื่อวานนี้เองนะครับที่สามารถติดตามกันได้ 24 ชั่วโมงทุกคนก็ได้ดูติดตามกันไปแล้วเรียบร้อยแต่กิจกรรมยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเยอะแยะเลยสำหรับนะฮะพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของ AIS 3G 2100 นะครับก็ติดตามชมกันให้ดีๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมว่ามาอยู่ด้วยกันกับ AIS 3G 2100 ด้วยนะฮะหิวน้ำอีกแล้ว
ดื่มน้ำ
ต้องดื่มน้ำครับ
มา
นี่ได้ข่าวว่าเสียงฝั่งนี้น่าจะดังมากนะ
ใช่
ฝั่งนี้ก็สู้นะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งก็สู้นะแต่ฝั่งนี้สู้เขาหน่อย
ไม่ยอมนะไม่ยอมฝั่งนี้ไม่ยอมข้างบน
ไม่ยอมไม่ยอมเลยไม่ยอมเลย ข้างบน อยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็ดังก็ดัง
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนี่ถ้ากระโดดน้ำข้ามมาได้นี่ข้ามกันมาแล้วนะ
ไม่ถ้ามีเรือยางผมว่าแฟนคลับพายมานะ
ครับ เต็มครับ
พายมากันนะฮะ
อ่ะก็สำหรับความพิเศษวันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
เพราะว่าบอกเลยว่าจัดกันมาเต็มสำหรับแฟนๆชาวโคราชโดยเฉพาะเลยวันนี้ อยากจะดูกันหรือยังพร้อมกันหรือยังอ่ะ
เอาวันนี้มีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างที่เจมเตรียมมาพิเศษให้ชาวโคราชนั่นคืออะไรครับ
ใช่ฮะต้องถามก่อนว่าเมื่อวานเนี่ยมีใครฟังเพลงของผมหรือเปล่า